พี่น้อง กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ ปิ้งหมู แล้วก็ส้มผัก ส้มตีนงัวเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกินกับ มา มา มากินนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยวดิ สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้านำกันเด้อ กินสิกินไส้กรอกเอาพี่น้อง ซื้อมื้อวานนี้ ไส้กรอกหวาน แล้วก็มีส้มผัก ส้มตีนงัว หมากพริกพร้อม กัดกินกับ แต่บ่อยากกัด มันเผ็ด แม่หมอนเพิ่นขึ้นไปเอาจอกพี่น้อง เพิ่นไปเอาจอกกินน้ำ เพิ่นลงมา
มานั่ง อ่ะ จอกเจ้า มาเห็นให้แม่เนี่ย <laughs> สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยเด้อ กันเด้อ ทั้งต่างประเทศ ปิ้งหมูเด้อพี่น้อง ปิ้งอันหูหมู มีหยัง แบบรวมมิตรหั้นนะ มีเครื่องใน มีอิหยังใส่ รวมมิตร ปิ้งรวมมิตร หัวเจาะหัวใจ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ มื้อนี้สีครึ้มๆ เด้อพี่น้อง สีครึ้มๆ มื้อนี้หั้นคือฝนสิตก แต่สิตกบ่หรือบ่ มื้อเช้านี่ยิๆ น้อยหนึ่ง คันฝนตกให้ก็ยังไค พอสิได้เย็นแหน่ ทางเบิ่งครึ้มอยู่ สิตกบ่นี่ สาธุให้ตก สิได้เย็น ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย เหนียวหมดกระตนกระโตนี่ อาบน้ำเที่ยวอาบแต่น้ำกลางคืนก็ได้ ฮ้อน เปิดพัดลมก็บ่อยู่ หน้าต่างเปิดเลย บ่ได้ปิดเลยหน้าต่าง เปิดหน้าต่างนอน
ตกล่างอ่างใหญ่เด้อ
มา มา มากินข้าวนำกันเด้อเฮ้ย เพื่อนทางเมืองนอก เพื่อนทางเมืองไทยเฮ้ย มาเด้อ ข้าวนำกัน ลูกหลานทางเมืองนอก หลานทางเมืองไทย แล้วก็เล็ก ซาลี่ แม็กกี้ คิม ข้าวเมื่อยเด้อ สอน เป้า นุช มาเด้อ ข้าวนำกันเด้อล่ะเด้อ ข้าวนำกันเด้อเด้อ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อลางเทื่อแม่หมอนบ่ได้เบิ่งย้อนหลังที่คลิปสมมุติคลิปมื้อนี้ แค่คลิปมื้อนี้ มันคลิปใหม่มาผัดเบิ่งไปว่าซั่นนะลางเทื่อก็เบิ่งย้อนหลังเทื่อก็บ่ได้เบิ่งย้อนหลังเนาะก็บ่เห็นคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบบ่ได้กดยกโป้ยกหัวใจให้อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ ลางเทื่อแม่หมอน
เพราะว่ามันกลายไปแล้ว
มันกลายไปแล้วหั้นนะ แล้วเข้าใจเอ้ยแม่หมอนบ่กดหัวใจให้บ่กดยกโป้ให้ บ่แม่นแนวนั้นเด้อลางเทื่อเขามานำหลังเนาะเขามานำหลังแล้วแม่หมอนบ่ได้เบิ่งย้อนหลังหั้นนะเบิ่งคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะ อัน นี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อสิว่าแม่หมอนบ่กดหัวใจให้บ่กดยกโป้ให้ ถ้าแม่หมอนน่ะกดทั้งยกโป้ทั้งหัวใจเลยแม่ของแม่หมอนยกโป้หัวใจคันคิงกดแต่หัวใจอย่างเดียวคิง
กดจบ
คิงส่วนมากบ่กดยกโป้ กดแต่หัวใจคิงนั่นแม่หมอนน่ะมาเบิ่งหลังขึ้นมากดยกโป้ให้นำหลังอีกหั้นนะเป็นนั่นคันแม่หมอนน่ะคือยกโป้ก็หัวใจให้หมดเลย แม่หมอนน่ะ ยิงให้จะเอาแต่ยกอันหัวใจ อย่าเป็นผ่านไปเนาะบ่ได้เบิ่งย้อนหลัง ก็อย่าว่าแม่หมอนเด้อโอ้ย แม่หมอนบ่กดหัวใจให้บ่แม่นเด้อ เขามานำหลังเฮาบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งย้อนหลังแล้วก็คือบ่ได้กดหั้นนะ เมื่อคืนก็สัญญาณบ่ค่อยดี จะบ่ได้จับโทรศัพท์ เบิ่งหยังก็ยาก ไอ้มื้อดีก็ดีมื้อบ่ดีก็บ่ดี อันนี้ยังปีนข่วงๆอยู่เท่าเปียนางเปียนี่ เดี๋ยวก็มาปีนใส่กล้องดอกค่ะ
อย่างมันได้ค้าขายบ่เป็น บ่เป็นตะเรื่อง
ขอบมกขอบใจทุกคำคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ
เป็นค้าเป็นขายนี่ล่ะ
แต่คอมเมนต์ดีๆขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
ขนาดทุกเป็นกว่า พูดยังบ่เป็น บ่เป็นค้าบ่เป็นขายเด้ออยู่เด้อ บัดแนวเป็นบ่เป็น ไปเก็บเหล็กขายก็เป็น ขายผักขายหญ้าบ่เป็น เออ
คืออยู่นี่ลูกอันนั้นเลยครับ
เสียงเขาตัดไม้เด้อพี่น้องเด้อเสียงเพิ่นเลื่อยไม้เพื่อนน่ะ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
เผ็ดอันนี้ก็เผ็ดเนาะ กัดตอนอีกบ่ได้เผ็ดจับ
แล้วเฮ็ดงานนี่
ยำฮอดครับ ยังกระเด็ก
ปิ้งหัวหมูเนี่ยแซ่บครับเอือบแซ่บ ขายได้ดี ปิ้งนมกับบ่ทัน
บ่แม่ไปโหลดอยู่นะมันบ่แจ้งพออยู่ไปโหลดอยู่พุ กับแม่เฒ่าหลาเราพุไปโหลดอยู่บ่อนโรงงานยาสูบใหญ่พุฝั่งหน้าน่ะความบ่แจ้ง
รู้ใจเหรอ
พุ โรงงานยาสูบต่อหน้ามันใหญ่ๆพุความบ่แจ้ง ใครแน่อันนี้มีคนงามหลาย
มาห้านขายของเขาบอกห้านตัวสุด
อือ ยังแจ้งกว่าตัวนี้
เอาไวไฟมีอยู่ผลได้ไวไฟตัวผลแหง ข้าวเดียวแล้วได้ไปนะฮะ งานใหญ่นะ
พ่อมันแบบมันกว้าง โล่งพร้อม
ไวไฟมันโล่งมันมีต้นไม้บัง
เย็นอีกหาไปบัดน่ะ
จะไปหอดผุ่นบ่
อือ
ยางไปหอดผุ่น หรือสิไป
ไปโหลดกับแม่เฒ่าหล้าตัวนี้
เออไปก็ไปเถาละ
อือ
อืม
วันนี้เราก็ไปเล่นนำหมู่ลาว กินอันข้าวเปียก
ไปโหลดจะพุ่น ไม่พาไป
อ๋อเอาเนี่ย
ก็เลยมาพาไปมันจังแล้วไว้ อยากสมพักพี่น้องเฮิงเดี๋ยวบ่ได้กินสมพัก หูอยู่ว่าขะล่ำหูอยู่ว่าพิษ
อ่ะ
หากอยากกิน
ผิดบ่ แต่มันแซ่บแต่ก็กิน
ของดอง ก็ห้ามกินในโรคกระเพาะดนๆหยอดกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง <laughs> อดบ่ได้เนาะ ก็เสียอะไร กินแล้วก็กินยาลง ซื้อยามาเตรียมไว้ พอละกินแบบนั้นละกินจำยอมเฉยๆ
บอกกับไผเนาะ
<laughs> เริ่มก็พอเฒ่าแล้ว ผัวเราโทรมาจากเมืองนอก เริ่มก็พอเฒ่าแล้วเพิ่ง ผัวอยู่เมืองนอก เมียอยู่เพศ คู่มือนะท่านสมัย ใจสำได้ก็เว้ากันได้เห็นหน้ากัน
เดี๋ยวนี้แฮ่งกระเต็กแล้ว แฮ่งคักยามนี้
สบาย คุณตะกี้บ่มีโทรศัพท์เนาะพี่น้อง แต่เขียนจดหมาย ฝากกันรถโดยสาร หาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง บ้านนั่นบ้านนี้ ลำบาก ตั้งแต่ก็ฮอดตั้งแต่ก็บ่ฮอด <laughs> จดหมายก็ได้ มันคือผู้มือเนี่ยผู้มือมันทันสมัยเห็นหน้ากันเบิด จะมันเก่งเนาะผู้เพิ่นสร้างกันนะ ผู้เพิ่นสร้างโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นคนเก่ง คุยกันขมือเห็นหน้าขมือกับใครได้เนาะ มันก็มีความห่วงปานใดนะ
เหมือนสิตกเนาะมันอ้าวแห้งเมื่อวานนี้ ฮ้อน แต่ว่าอบยังอบได้เฮา <laughs> อยู่ในห้อง
อบแล้วเจ้าอบตัวในห้อง
กระต้นกระโตนี่ฮ้อนคือแบบไฟนี่เฮานะ แบบเนื้อ จิกเป็นฮ้อนๆเลย
กลางเว้นบ่ได้ไปไสพี่น้องนอนอบอยู่ในห้องอัดตัวนิ่ง
<laughs>
<laughs> แม่นมาบ่ฮ้อนโอ้ยแม่มอนอยู่บ่ได้มีตู้มันยังฮ้อนนะเปิดพัดลมก็ซะบ่ได้เปิด อันนี้อายปูนนี่ขึ้นนี่แห้งเต็ก แห้งฮ้อนเข้าไปอีก เห็นแต่คิงแต่กลางคืนก็นอนตุ่มผ้า คือว่าแล้วเราเคยมาแหละ
เคยนอนฮ้อน อ้าวเหงื่อมันออกมันเย็นเนาะค่ะ
เคยนอนฮ้อนแบบว่าเหือออกแล้วเฮานุ่งเสื้อ เฮานุ่งเสื้อแขนยาวแขนยาวเนี่ยเหือเฮาออกแล้วมันเย็นแม่นความเรา มันบ่ฮ้อน
ฮ้อนแล้วมะ
คลิปนี้ก็แม่มอนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำเพียงยายหมอนพี่น้องเด้อ บาย
บาย